สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับช่องหัวเหม็นเกมเมอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเอา knight รับขยะนะครับ เพื่อนๆสังเกตใช่ไหมครับว่าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นอาชีพพ่อค้าเนาะที่มานั่งรับเนี่ยดินใหญ่ หรือ ใบไว้ นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ แต่วันนี้นะครับผมจะเอาตัว knight มารับ เป็นยังไงนะครับ ตามมาดูเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เพื่อนๆ ซื้อวาร์ปจาก NPC นะครับ มาที่มอลล็อกนะครับ แล้วก็เดินตามผมมา เราจะเดินมาทางซ้ายนะครับ เดินมา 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 เดินขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เข้าวาร์ปตัวนี้ไปเลยนะครับ เข้าวาร์ปตรงนี้ไปเลย บ้านหลังนี้ไปเลย แล้วก็กดคุยไปครับ กดคุยไป โอเค เดินตามทางมาเรื่อยๆนะครับ ข้อดีของการ เอาตัวที่เราเล่นประจำไป รับขยะนะครับ เอาง่ายๆคือรับของ quest เนาะ เราเรียกแบบนี้ดีกว่า เรียกว่ารับของ quest ก็ ส่วนใหญ่อย่างผมเนี่ย ID พ่อค้าเนี่ยที่สำหรับไว้ขายของอะเลเวลจะไม่ค่อยสูง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่พ่อค้าไม่ก็ blacksmith อย่างของผมเองนะครับ โอเค ผมเข้าใจแหละว่าเงินเก็บเราเก็บไว้ในตัวพ่อค้าเนาะ แต่ทีเนี้ย เนื่องจากเลเวลเราอะ ตัวพ่อค้าเลเวลมันน้อยใช่ไหมครับ แต่ตัวที่เราเล่นประจำเลเวลมันสูง แล้วเราจะไปแบบรับของ quest อะแบบไปที่เลเวลสูงๆอะไรประมาณเนี้ยครับ บางทีเอาตัวพ่อค้าไปมันก็แบบไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่า อาจจะด้วยแบบเลเวลที่น้อยน้อยเกินอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยทำให้ เราต้องใช้ตัวที่เราเล่นประจำนะครับ ไปตั้งรับแทนเนาะ พวก ขยะทำ quest อะไรเงี้ยครับ ก็ไปนั่งรับที่เมืองนั้นเลย ก็ ไม่ต้องเอาตัวพวกพ่อค้าไปนั่งรับหลายต่อเนาะครับ เราก็เอานี่เลย เอาตัวหลักนี่แหละ เราก็มาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ กดไปเลยครับ นี่ครับ เราก็ กดอันแรกเลยนะครับ Buyer Shop License นะครับ กดไปครับ กดไป ค่อนข้างแพงนะครับ ของพ่อค้าจะอันละ200ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นอาชีพอื่นอย่างเรามาซื้อเนี่ย ก็ตกอันละ500เนาะ ผมก็ซื้อสัก2อันพอ โอเค นี่นะครับ นี่นะครับ ใบอนุญาตสำหรับเปิดร้านค้าแผงลอยโดยมีตราประทับ ที่ดูเหมือนลายมืออยู่ด้านบนอะไรวะ โอเค ช่างมัน เดี๋ยวเราจะไปลอง ตั้งรับเจโรปี้กันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทดสอบให้ดู โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองไป ล่างพอนเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งกันเลยเพื่อความไว อาวุธเช่าหมดซะแล้ว เดี๋ยวเราจะ เดินไปอยู่ตรงข้างล่างพอนเนาะ ตรงที่เขารับเจโรปี้กัน เดี๋ยวเราจะไปทดสอบตรงนู้นกัน โอเค ถึงแล้ว โอ้เจโรปี้แพงนะครับเนี่ย โอเคนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็กดมาที่อันนี้เลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ คือ เพื่อนๆต้อง เข้าใจด้วยนะครับว่าเราไม่ใช่อาชีพพ่อค้าเนาะ เราก็จะสามารถรับขยะได้น้อย สมมตินี่นะครับ ผมก็โยนเจโรปี้ใส่ลงไป ผมต้องการทั้งหมด 100 ชิ้น ราคาก็ต่ออันก็ตั้งเหมือนราชาบ้าน 190 นี้เนาะ red herb 100 อัน10 อันดีกว่า 10 อัน อันละ 10 เซนอย่างเงี้ย เขียนอะไร เจโรปี้แพงที่สุด โยนมา เราก็ใส่สัก 100,000 เราไม่ได้กะรับจริงๆนะครับ ก็คือว่า ทุกอย่างเหมือน ของตัวพ่อค้าเลยเนาะที่ใช้ใบตั้งรับแต่เราใช้ ตัวของเราในการตั้งรับแทน นี่นะครับ เราก็กดไปนี่นะครับก็เป็นตัวเราของ อาชีพไนท์เนาะที่มาตั้งรับอย่างนี้ เอาไว้สำหรับรับขยะทำ quest อะไรประมาณนี้เนาะ คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ โอเคครับ คร่าวๆประมาณนี้แหละครับ นี่นะครับใบนี้นะครับซื้อได้ที่มอล็อกนะครับ โอเคครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ยังไงก็รบกวนช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมเนาะ สวัสดีครับ